้ามาน้องขายทุกคนมาบ้านไอ้วันพอดีตัวย้อยไปใส่หมาหอู้บ่ได้ไปนําตัวอ,อู้กินข้าวแล้วแล้วอุน่นนั่งอยู่เชิงเหือนแต่ว่าตัวย้อยเฮ็ดหยังนางเฝ้าง,งวัวย้านงวัวเข้าไปในเหอนครัวเมื่อกี้เฮ็ดหยังตัวนี่สบายดีเฮ็ดอีหยัง น้ำอันนี้ไปไปลงสานจากรทันนอกงามเนาะขันจากลานนี่ไปไปลงสานสองมื่นสายสามมื่นอ่ะก็ไู่แพงเลยเนาะแม่ก็แม่ของเจี๊ปูอ่ะที่เป็นแคือกันเลยว่าอ,อันนี้ดีกว่าหลายวะ ส่งละ กอนกลวยกูมักปีตีแค่ไหนตัว ល្រូពីស្លានបានទ្លាដែល្រូវ្រៀ น้อยไอโรลลตีดินหน้าหากไปรถนี่ ก่นอนหนานี้ละ่ะแบบเดียวกับพี่ต้อยกับอ่ะนะไม่จันทร์ปลูกอยู่ลองซานเท่าไร่างนี้นี่แม่ล่ะแม่เออเนี่ยว่ะที่จริงพี่จริงก็เป็นแบบเดียวกันเอามาบ่นเดียว <laughs> ต้อยออกมาเอาไปเจ้าจักนี่แหละไปเด็กทุกคนพอดีตีดินแล้วละ่ะพนันเอาเนี่ยมาปลูกแล้วก็ตีกบอีกเท่านึง,หนงเห็นปะอันนี้นี่ป่ะไห่กบโอ้ยข้าวเอาเนี่ยมาตีเข้ากับบนไห่กรอบแล้วเขาก็แค่เอาจุกมาขดขอดขดเข่าซื้อเอาหญ้ามาเสียบเสียบแล้วก็เอานี่กบเข่ากบเข่ากบเข่าแล้วนี่แหละอูนี่นะ นี่นะนี่นะเข้าใจไปบ้งไปบิึงยืเทิงยุ้ยอุ้ยนะโอ้คำหูเหรไอรดนี่ำหูแหงนี่ตะกูลพักผ่ามาได้นี่นะเออเอาไว้ขอป้าน่กินตอนนี้ตะกูลนีกินมได้เนี่ยอันนี้คล้ายๆตะกูลเดียวกันเดี๋ยวพิพาทุกคนไปเบึงอ่ายืนยืนเทิงันพเนาะอันนี้นี่เบอไ์เม่ก้นน้เบยั คิดเบื้องว่าอันนี้นี่หาก็ออกได้นี่น้อยส้มยัดขอขอต้นกล้วยวันไปปลูกอยู่สวนไปอยู่เวียงล่องสานปะได้มืดแต่ว่าเอาไปไหวบ่ล่ะเอาได้เอาได้แจาคสองสามต้นไปปลูกอยู่ล่องสานเอาเงาจ็กสานเงาเงาน้อยน้ำว่ายากล้วยน้ำว่ายาทุกคนคิดว่ามันหาก็ออกได้นี่เออเนาะปีเลงินไงเนาะพ่อตัดหน่ดสมัยนี้โบ่แมนพ่อตัดแล้วบ่ได้ยังกินี่เมนกินได้แท้แห้งแซ่บ กุ้ยน้ำบ้ากินได้เนาะคันกล้วยหอมหรือบ่ได้เนาะแมนกล้วยหอมก็ก,กินได้แต่ว่ามันจะสีบส่าบงามตัวกินได้อยู่แต่มันจะสีบ่ค่อยงามบ้างนกเขียนนกกระตายเหรอเอาน,นกนกมาตายพีนะ่ใครเลีนะ้ยงนกใหญไปบุ๊ด้มาสวนพี่วันโดนแท้โดนว่าพัากกระเลิมพักกระยังปลูกคือเก่าเด้อ yeah. ยังหลายคือเกา่าโอู้ขนคณาคนากะม็มีหอมอ่าหอมบัวอันที่เป็นหัวกระจนแบบไอ้โรดเก็บไปละเอ,อ้ยเขาบุ่ึกนี่อันนี้เป็นหัวหอมเลยมาละ เป็นหัวห่อไม่อย่างเหมือนปูมักเล่นฮะเพอกำลังสอนมักเล่นไอวันกัต้นจนหักเลยว่ะปลามันคนน่ะมันไก่แบบไก่ลายหัวใหญ่แค่แนวนี้พุ่ห้างานเหยตัวกินกินหน่วยนึงโอตัวกินได้บ่ สตรเบอรี <muitas S 2> ่ดขอไปกินกีเมล่จักหน่วยสอมหน่วยเด้มันหมดละไปกินหมดละพีลงเอามักเล่นไปเฮดเจลหนึ่งเม่ะบ่อ้าวเมบ่ไอ้ลวดหันกาท่านบ่ะแย่บ่หันฮะย่ป่าอีหยังถูกปันเข่านาะเออโดนเดืมันเฮ้ยมันไม่มาหลอกกามันหงอกอยู่ตอนนี้ไรร่นทีปลูกเสร็จอ่ตีไปแล้ว อ๋อไปไปไปเดี๋ยวเอาเอาหย่างนี้ไปลองปลูกยืพุ่นไปเอาไปสักอันเดี้คือเข่าเลย้องห้อิเโอ้โห้างออกุุกันเดิน่อิใจขักเนาะคือเข่าแล้วห้าออกดิเบิรที่จริงเข้านะครับ้าห้องเตานี้เราไปปลูกนะคักหนแมนไปเขายนโยนอ๋อขายนโยนแมนแมนอัดเนาะ

เออ,อล่นยูโรแกนดิโอเคอันนี้นี่ไอร้รถดที่มาเฮ็ดแปลงอันนี้เนาะแต่ว่าอ๋ออันนี้เป็นสาลีที่อ<ส>ู้ปลูกกับตัวจะโดนทำไมะบัวว้ามันกระโดดพุ่งเลยดิคันปลูกตอนนั้นโอ้ตกใจคิดว่าเพราว่ารถนั้นมันพอกินแล้วก็ว่าอันนี้ก็เฮ็ดสี่มือรถอันนั้นเมือ่อไหร่นี่รถน้อยขนาดเอออันนี้แม่นมาเลยสี่มือรถอันนั้นน,น,บบนี่เบอร์แจนนี่ไอ้รถมือน่ะปลูกเนี่ยงูมัวคารา มือใดมือใดที่แบบว่าจนตาแจแล้วบนบนเอาหญ้าละก็ได้มาเอาอยู่นี่เนาะอ๋ออันนั้นกับลูกหญ้าเท่ากันเทียมปลูกหญ้าใหอยังบรจนอยู่วะนี่โอ้กะพอได้อยู่ได้ช่วงนี้นี่กะไปพ่อไปพ่อมาแบบว่าไปเอาของพูนั้นของพูดีมันก็พอได้อยู่เนาะหญ้าอันนี้กะเพราอันนี้กับพราตัดให้มันกินที่จริงหญ้าพวกนี้นี่สามารถเอาไปเลี้ยงสัตว์ได้เลยเลยเน้นมันเอาไปเลี้ยงไก่เลี้ยงหญ้าเท่ากันได้เมื่อทุกอย่างตะเม็ดในทางกอกสาลีกันเท่าพวกขี้มากมันบาดนนี้ไป เกวงาม่รดเนขดน้ำดิไอโดด่อี่มันดืนีเนกนามเีอนี้ไอรดเอาฟุ้นมาใส่แล้วฟุ้นกับขีดินปนกันถ้าสมมติว่ามันแข็งแนี่นี่เขาสีมาน้าจะไดนไอโรดเขาเอาจ๊กซับก่อนว่ะหรังไงตะพิกเกิดเปิดเลยเดี๋ยวครับตะพิเกิดตะพิเกิดเปิดประมาณชั่วโมงหนึ่ง สปิกอร์หมุนเวียงไปเลยซื้อมาจะมาตีน้องน้องซื้อน่ะสปิกอร์หมุนเวียงแต่ว่าเรเคยใส่จักเถอะเดี๋ยวเลสิลองใส่ก่อนทุกโมืตอตีมือเอือนต้องตีไว้เปิดตาเต้เมือนี่ได้ไหวใส่มาคันโต้เปิดตัวในรถใช่ไหมฮ่ะตัวหมุนในรถนะไปาเพิ่งตัวหมุนในรถเราค่อยซื้อมาแล้วค่อยอยากไปลองแบบลองใส่อยู่ลองสารลองเบิร์นเพราะว่าเขาก็มีไถ่ด้านอยู่มีไถ่น้ำซ่างอยู่ข้างในเอาไปสร้างขั้นเอาไปใส่นี่มัตถุดิบอยู่ดิแบบนี้นี่ขั้นว่าซื้อ่ ซื้อแบบผอยไอโรดซื้อแบบรดอดนะผอยไอโรดนี่มาแล้วกับหอมมีอันนั้นและครับตีสปริงเกอร์แล้วก็ร้อยกาบาทนั่นเด้อร้อยกาบาทม,มันได้มันได้กล้องไปไหนล่ะไอโรดปูมมกแต่งในตัวแตงบ้านแตงนะครับนี่นปูกว่าโดนมาอีกปูกมันก็เรียน้านเองมาอุคามาเบิง่งอันนี้อุคาม ตั้งไหนมาไปเกี่ยวที่อ่ะเนโอ้มีแต่ซสมีนี่วะเจ้าว่าหัวษ์เนี่ยมันตรวจหัวษ์ตพักเราจะหมอมันบ่มีใบหยาดกว้างขนาดนะอันเียเขาตีแล้วมันจะถึงใบหยาดเลมันสูงอยากอยากคุยอยู่ว่าว่ามันมันสีรัะสมีมันสีกว้างสำเลยเขาบอกเราบอกใบหยาดมันสูงไอ้สูงใบหยาดมันก็ได้เือกันหรือเปล่าเมนมันต้องสูงกว่าหยาดเจ้าบาแต่ประจำเปลี่ยนไม่มีไรผมว่าให้เลือกอันนี้มันว้าก็เพืินผมว่าตัวนี้ว้าก็เพลินเพืินแบบนี้โดย เอาลองเปิดเบิกลองเปิดเบิงโอ้ยรถตอขอกมาแล้วอ่ะอ๋อวงมักเล่นนี่ไหมไอ,อ,อ,อ้รถต่อมาดินแล้วบ่อดินเล้ยงเปกติงามขนาดเออคักเว่ยจะาัเซอมีกับประมาณวายปุ๊มตรโอ้คักไฟอ,อุ่งจะห่เห็นบ่อ่อ,อยปุ๊กหนึ่งตัวเจลาสเซอขั้นหดน้ำผื่นนี่จะหมอเลยคักเนาะปุ๊กหญ้าดีคือสุดเนาะแกงมาไปก่อนมึงไม่ึงไม่คักอีนีเลยไปถ่ายเอาหมดกกี้เออเห็นแล้ว พี่นำเออสมีโคตรขว่วเลยแต่มันเมากันปลูกหาเนาะไอ้รดเนาะหูักเว้ยโอ้ยเดี๋ยวเอ้าเขาสีเขาสีจอเหนเขาอยากได้เลยฮะสางระสางกับกับกร้าาันะสดากังังัางกาัก่รอบหน้านี่่สิดะส่ อมันต้นมันอะไรนั่นละ่ะเฮ็ดหนานปกกกสาลีเลยเฮ็ดอ้อมเลยเออเนาะเฮ็ดอ้อมเป็นสี่เหลี่ยมเลยเปิดเท่าต่อท่อ,ทอ,อานะ้นแต่น้ำส่างเอาไปใส่ท่อี่เสียบปุ๊บเอานี่ไปวางจบขา่าวเออเนาะไม่ต้องไปยุ่งไม่จันเออดีปะตีดีดีมันกว้างเลยนี่โอ้อใบซนะ้ายคุณนะก็นำไ้แต่นี่หลังเอาปะไว้น่ะปะไว้จักสิบนาทีนี่เหลือๆละเออส่วนข้าวโพดก็ได้เนาะเออเนี่ยเปิดที่นี่ก็ทังปีอ๋อ ิตั้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งถ้าก็ซื้อลงไปเอ๊ะวันเฮ็ดอยังของมึอนี่กาผักกาโถพอแล้วบบที่จะไปกาใส่เราอยู่กาใส่รถก่อนอ่าปูนี้กาใส่ต้องต้องแข็งก่อนจะทำให้จะไหนวันนี้โคตรน้ำก่อนว่ะข้ามุ้งซึ้ออยากได้เลยเว้ยอยากได้จักหาอันอันหนึ่งอันหนึ่งอันละร้อยไอ้รถอันละร้อยไอ้รถฮะ อ๋อน้องคันอัลละลายน้องวันซื้อจกสี่อันห้าอันพุดอ๋อไม่เห็ือนอัลละลายหรอกรวมตัวละก็บาทอ๋อมันรวมทรงใั้เราเจ็บแกนสิบบาทนึงนะออ๋ยูดหลองคายพวมนี้ปานี่ก็ไปโกบัตมือนเลยไปเบิ้งกูบอตก็ดีเลยไปเบิ้งไปเบิ้งตอนสิกับนี่คันซื้อซื้อไปไว้เลยละกันอันนี้นี่คันอัลนั้นเขาเขาแบบเพชรยู่ฟังนะฮะน่ะเขาต่อท่ออ่ะนะต่อท่อนทำสร้างมาเดี๋ยวค่อยขุดขุดดินต่อท่อมาทางนี้เฮ็ดก๊อกใส่ต่ออ่ะนะท่อคอนสีฟ้านี่โดยเฉพาะเพราะว่า แต่ไหนเขาก็สิบดน้ำเบียร์ไม่อยู่และแต่ว่า,าโดน้ำเบียร์ไม่เขาเทามีอันนี้นี่คือว่าโอ้ที่จริงมีอันนี้เดียวเขาเฮ็ดเป็นเฮือนเบียร์ไม่เขาเปิดอันนี้เดียวจุ๊บเลยได้นี่ที่ใต้เอาข้ามตูางอ่ะเโงคือแบบว่าเขาไปใส่กับเบียร์ไม่สิมันเป็นหงนเงินหงเงินนึงเอาเขากะว่าเออหงเงินมันซ้ำนี่เขาบอกต้องไปวุ่นเลยเขากับเปิดสวิกป,ปุ๊บคือเสียปับ๊บแล้วก็ทิ่มไปเลยเขาจะไปเฮ็ดอย่างกับไปเฮ็ดไปเกลือไก่กับพะเลราหรือจริงมาปิดก็ได้เนอะมันประหยัดเวลาไปโคตรเลย ต้องจัดละต้องจัดละปุ๊กปุ๊กสลีตอนนี้ทุกเนี่ยขยามันสูส้ๆเขาแต่ว่าแบบอยากเอาดีออกจากเกือบไปโลดขนาดจักเสีเ้ยเฉลี๋ยมันออกนี่นอันเดอร์น้ำวีบีตัวฮักฮักมันจะนอยมันมอยู่ตรงไนหนฮักไปฮักมาโวได้จะเคลี่ยวอเอขี่ยวกัน <laughs> เลียก่อนเดอรจะค่อยเห็นเหลี่ยก่อนจะค่อยชี้เห็นว่ามองเดอร์เป็นตุ่มเราเริกก่ม <laughs> เห็นนะแต่ว่าเถี่ยวออกโวได้เถี่ยวออกเซ่ยก,ก่อนโอดด ไอ้โรีหดน้ำก่อนหดน้ำมันเปียกๆค่อยปลูกมันต้งเปียบไงแค่ลุกถ้าเราเียบเป็นแหงก็เียบไ้าค่หน้ำมันหล่นนะเป็นเกษตรกรนี่รังๆังกับซุกใจลังๆังเริ่มเริ่มกับทุกใจลังรังแมุ่กแม่ทุกแนุ่กแน่ทุกไลก็ุกเดี๋ยวนี้เริ่มทุกหลก็ซุกฮาบ่าฮ่าฮ่าฮอาา่าาฮ่าฮาาาาฮ่าฮาาา่พ่ามาา ต้องนอเด้อกะารจะยุโตล่ะต้องน้อมเข่กัดนี่จบเลยเด้ดิเรียก่อนยังวะเฮ้เห็นอะไรก็เอาล่นฮะมือนี่ก็ยิบได้แต่ว่ามันบุ๋นตัวยอดยอดหญ้าพักยอดพักกับไอโลดฮะเนาะคือเข้าดินเนาะนะ เนื่องว่าน่ถ้าเราเอาเข้าวมาปลูกเฮดานี่ก็ได้กลิ่นย้อนได้น้อยโลนเนาะเขาให้เขาวเหนียวแข็งท่านเขาให้ที่บ้านอู่นะขู้จะให้แม่ใส่บัณฑ์เข้าเข้าอันนั้นก่อนเข้าอันเข้าอันเข้าแพ้ก่อนมันจะลักษณะคือเข้ากล้ามันนะแต่โบแม่เข้ากล้ามไหนโลดมันจะออกสีแดงๆคฮะนะคันท่าอู้เฮดได้ลูกอู้สีเอาสีแล้วลองให้โลดกินมึงเด้อ ข้าวแพ้เออข้าวแพ้ข้าวให้ต้อยกันยังบุเคยกินข้าวแบบนี้ดอกยัใช้แม่จันซอกมาใส่ก่อนเฮ็ดต้องเสียยาให้ได้ตัวเอ๋ยเฮ็ดไห้น่ะเอ้าวก็ต้องได้เสียดังกันเลยเนาะให้บุกวงกว้างบุเสียดังกันได้ทีแล้วยากเนี่ยทำให้แล้วเดี๋อวขามือเป็นรถตัวเอย ไปไ,ไ,ปไปอยู่บนเนาะไไปอยู่บนเน,เนาะเงียบกอน,นเงียบเงียบกนันไดนไปแท้จริงุญว,วาสนาแท้จริงเที่ยวอยู่ในลาวนี่ก็เกินความฝันอะเลยวาสนาภาคีเมียมเคยวาสนาพาขีเมียมอู้กับคนบค่อยมีฮู้ซึ่งว่าตัวเองกับโบขอยมีวาสนานะมุยวาสนาได้ไปตั้งประเทศไปเฮียนตั้งประเทศซีได้ไปตลอดแต่โบเคยได้ไปจากเชือ คือกันทนะเลาะกับเจ้าอุตัง้งกันดอกตอนเฮียนจบมเจ็ดคือกันแลนเอกสารไปเฮียนเวียดน,นามความไฟฟันว่าซานอเทเอาว่าบกเลยสิเออสุดท้ายมากับบริษไปจเจ้าก็ยังได้ยิ้มหอพักเไ้จนจนโอ้ยเจ้าดีใจเยอะเลยค่อยได้ยิ้มหอพักขั้นออโอ้ยขอบใจประกันเป็นปมด้อยบริยุหอพักเผื่อเผื่ออยู่ไกล้หงเฮียนโพดผมได้ต้องปวดม่ เออที่ซื้อเงินอยูย่ไกลหดดลังจากอ<ห>ักหนหลังจากปุ่มด้อยบได้ไปเฮียนเวียดนามเนาะแล้วก็มาเฮียนยุเวียงฮันบานนี้คนพัดทํามาให้ของใหม่เลยให้ไปเฮียนยุจีนว่ะสันไปเฮียนโทย,ยุจีนโอ้ยฝันเฟืฟ่องไปอีกวันนี้จนแล่นเอกาสารอันเดียละบาทอันโควิดมาเนาะโควิดมาจอยเฮ้อวัน้ไปเฮียซีเลย จบข้าวต้องเก็บทีดีเพื่อคุณแลพอบ่าณเนี่ยสามสี่หนนไอ้รดไปเอาเนียไม่ได้ใส่ตังมาในอีกนิดเนียวมืดแล้ววะมืดหมดไอ่ปูไฟหรือเว่าถ้ามันใหญ่มาเาก็เก็บเนียได้อีกบ่นี่ยก็แต่ว่าส่วนกางไปแล้วมันหยังอยอ่ขันสมมติว่าที่เอาไปบเอาไปบ่น ไ no อ deux, ้รดนี้เขาเนี่ไอ้ซอมันุพร้อมุทะเลาะปูกันนะอาตัวเจ้าเ็ดเอนนี้แล้วานนี้เจ้าเ็ดเอาเดอกับมันอ๋ออยคิดว่าเ็ดเอนนี้ล้วเลี้วเลยงงขึ้นาเดอวปะไอ้เจ้าแล้วมาซวยคนใช่ๆแ่เดียวเลีนลแ่เดีอืมเดอกอยู่รอขาอยาเจ็บูถาตัวเขาไปถาดจิยอยู่ปลูกอนปปลูกสินไอ้คันซหัวนี่เขาจะอยากปลูกีด ถ้าอูเบลหาเงินเราไปเอาจ้างของงวมาปที่เรื่องใช้คังแลที่ปลูก้านคางยุ่ก็เดิมผู้คนามเจ้อดิถามดูคางยุ่ใสดินเกจ้านะดินเกจ้อสอคางดิจะขอิเอาเมือดก็ได ja uh, ้เด um, ้หรอเออกระเมน้างเย่าาวาแอามอเออมัเตกแ ่เนี่เอางเอาคอเยปลูกาเย็บเส้นเย็บวที่หลังอนนี้ไมเอาเพราะมันายที่นี้เอวไปพุ่นขัดิมีคนอยากได้งวเฮาอยู่บนเขาเลี้ยงตยตุยงวนัน่นเนาะโอ้โหได้เลยตีตุย,ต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 ยงามๆนไอรดเนะาะมัแตะเป็นพันแปะที่ล่องซานบุมีเลยค่ะ,ะเออล่อ,ลองซานตีงงัานบานหัจากไปบมานเออ คิดปิ่นย่บเหรอพอจ้อยเละ้ยบจบแต่ไหนสัตว์ตายปะแพทย์นะพอจ้อยจบสัตว์ตายปะแพทย์โมเมนต์สัตว์ตายปะแพทได้สัตว์ตายปะแพทย์ลาสุดหมาไปทึกงโตเดี๋ยวกัดเอวระยะละอันลุกบัวได้พอจ้อยไปซื้อยามาแล้วผสมละอันซักยาให้หมาเองแล้วหมามันก็ย่างได้ สไตปะแพรแท้แท้เจ๋อเด็กมสิเลเออเยตัวเรามายมนบนเหาอยู่เนี่ยอุเมยลนะเชียวอร <c oughs> โอ้ยคือข่อยบนทยูราจักเรือเจ้าได้เมยเยเนาะอือเามีสองคนเด้อคนนี่นไงเจ้า,าก็มีสองคนอือ เมื่อยลายมือนอนอยม่อนี่นอนบ้านไอ้วันเด้อมื่อนี้มันยังไหลยอยู่ดยนี่เ็ิดปีน,ปน,นี้ก็ได้มาแล้ว เได้ียังนนีวมาดาก็ได้ในรดเนาะโอ้ยหลูให้ลาอะไรก็ได้เนาะแถวนี้มันีพอตอนออกงเดี๋ยวทีพอออกอนเออเอาออกวตัวเองเออขนกลางเขออกพอเนี่ยตายตายปูซะนาะจีน่าจำเป็นต้องมาตีีู ลักคองเี๋เนาะลักเสืนทีนี่นเลยเอาตัวกบทีดข้างหลังอ่ะโดยเนาะเออยันเจ้าปริญญาตีละทุกลงที่พวนเนาะที่มันเป็นกอดก่ดอนท,ที่นเดือดไม่ผิดนะไอ้รถนั่นโทษนันโทษไอ้รถผิดอันทักซาโทษเลย อม่ได้วาามทิศเสียนอกหนึ่งก็เส็จแล้วที่ก็ได้ปลู